สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ เชียงขวางยโส ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อประจำวันอังคาร ที่ 12 ธันวาคม 2566 บรรยากาศซื้อขายงัวก็คึกคืนคือเก่าพี่น้องงัวก็กำลังลังเขา คึกคืนคือเก่างัวก็ได้งัวก็หลายตัวผู้ตัวเมีย ตลาดยโสนี่ส่วนมากสิเป็น ตัวผู้เอามา ขายเป็นงัวเนื้อเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีตัวผู้เอามาขายเป็นงัวเนื้อ ตัวใหญ่ๆแดงๆงามๆตัวสูงๆงัวหลายพี่น้อง งัวก็กำลังลังเขา เปิดตัวมันจะได้เอาสวัสดีครับนี่มาแล้วไปครับประจำ เปิดร้านไปไหนเนาะนี่แม่นี่งามๆนี่
ครับผมครับผม20,000 20,000
20,000โอ้20,000แม่ใหญ่ๆงามๆเลยเนาะ
ครับ
เราไม่รู้ผู้ใดเราหูว่านี่ 20,000
จักมันลูกไผบ่จักซื้อมาเอารถ
เอามาเนาะนี่เนาะต่อรองได้นี่เนาะ20,000 เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
สูงมา102 220บวกเนาะ 123 25ลงเนาะ
20บวกอยู่ดอก เดี๋ยวมาลง
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ
นี่ล่ะผู้ละลองสิล่ะพี่น้องนะผู้สาวล่ะ
รอฮอดเจ้าของงัวก็งาม
รอหอดเจ้าของงัวนี่
เอา
เอาเบอร์นะครับเบอร์นะ เบอร์นะ
ฮะ
เบอร์โท
061ครับ
รครับผม
061
061
191 4639
191 4639เอา
บ่าวคมสัน
บ่าวคมสัน
ครับผม
สถานี
วิทยุท้องถิ่นไทยสายมูล
วิทยุท้องถิ่นทรายมูลผู้ใดขอเพลงเขายังกัน
10 โมงเช้าฮอดเที่ยงขอได้เลยบ่เปิดตะเวนชาติ
10 โมง บอกเปิดตะเวนชาติ เอานี่แหละพี่น้องของพ่อใหญ่บ่าวคมสัน โตมงามราคา 20,000ผู้ใดอยากโพสยิ่งโฆษณาให้ก็โทรบอกเด้อระวัง
ครับผม ต่อรองกันได้ ครับ
ทรายมูลนี่เนาะยิ่งโฆษณา
ไปอะไรมาเลยโทรหา
บ่โฆษณาแต่ให้แต่ยาขายยาขายหญ้าเนาะ
ครับ
บ่โฆษณาดิยาขายหญ้าอ๋อ
โฆษณายาขายยาขายยาพวก
ของพ่อบ่าวคมสัน
อยากได้หมูจีดหมูดำก็มี
หมูกินหมูดำก็มีเห็นบ่
เป็นฟาร์ม แล้วก็เป็ดเทพเป็นร้อย
มีเบิด
มีเบิด
ใส่ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่ก็ได้
<laughs> ใส่ปีใหม่ก็ได้พะนะ
กินมื้อนี้ก็ได้
กินมื้อนี้ก็ได้พะนะพร้อมแล้ว
ไบโอฟาร์มอ่ะ
ไบโอฟาร์ม
ไบโอฟาร์มก็คือของบ้าวคมสันนี่แหละ
โทษเสียตัวถามเด้อ ครับของมาคมสัน
ไบโอฟาร์มเนี่ยมันหลานซื้อไบโอ
ครับผม แม่นึงเนาะพี่น้องแม่นี่ง่ายๆอยู่นี่ แม่ลูก เปิดร้านไหนเนาะนี่
อะไรครับ
เปิดร้านไหนครับผมนี่
40,000 กว่าครับ
40,000กว่าหลายไปได้ละแม่ลูกอ่ะนี่นั่นมาลูกอ่ะ
แม่ลูกครับนั่นลูก นั่นครับลูกมัน
กว่าหลายไปได้40,000น่ะ
อยากได้อัน46,000ครับ
เอา46,000เนาะนี่เนาะ46,000ต่อรองไปพี่น้องแข้งขาเราก็งามอยู่สูงประมาณ104เราลูกจักตัวละครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอีกตั้งหากเนาะลูกแรกไปมึงลูกมันเด้อพี่น้องมึงลูกมันมึงลูกมัน นี่ลูกมันน่ะหนามันน่ะ ลูกผู้ใดวะ เอาเป็นไงคือบ่ นี่งามๆพอนี่ลูกงามอยู่สีแดงตรงๆเลย ลูกตัวเมียพี่น้องลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียนี่สูงกับแปะทอแม่แล้ว สูงแต่สูงแปะครึ่งนึงของแม่วันเท่าไปบ่ทันสูงทอแม่ เฮ้ยลูกแยกตัวแล้วกันนี่ลูกแยกตัวแล้ว
ลูกแรกครับลูก
ลูกแรกเนาะลูกแรกอันนั้นนี่ต้นนั้นแรกหลายเลยนี่
20,000 นั่นสี่ครับ
อันนี้24,000เลยนี่24,000ตัวแม่กันเนาะ
ครับแม่กัน
แม่สาวนี่แม่สาว เข้ากับหัวที่สนอยู่ เฮ้ยเราเป็นลูกผู้ใดหัวลูกตัวนี้ฮะ เราเป็นลูกผู้ใดหัว บ่หูเนาะ เอาเบอร์เนี่ยเบอร์เลยเบอร์เลยเบอร์โทรเนี่ย
082
082 55 66 768เอาโทรเข้ามาเด้องัวมา
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองเลยเนาะ ต่อรองหลายๆอยู่พะนะงัวยโสนี่เนาะจะจอดจะส่งพี่บอกว่ากันไป ครับผมหน่อยหลายว่าคุยกันไป
ไม่เอารู้มันร้อนนะบอก
นั่น
อย่ามาพี่นะมึงอย่าบังกูอะไรกูเล่นงัวแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ทำงัวกินนมแม่โอ้ยอาจารย์เนี่ย
สวัสดีครับ
ของแท้ได้ผมครับ
ของแท้หลายไปเลย
ลูกแม่ได้เนี่ย
ลูกแม่อีกต่างหาก
42พวกอะไรกินนมทวนๆอยู่พุ่น
อ๋อ 42,000หลุดน้ำจกๆเลย
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกต่างหาก
หูดำมีดำครบปัด
หูดำมีดำเครื่องดำครบเบิด
ลูกบัก68
ลูก68อีกต่างหากโอ
ที่เขา2 เดือนพอดีลูกเพิ่นน่ะ
้ สูงเท่าไหร่สูง104บวกเยอะเนาะ
บวกอยู่ดอกครับที่ขึ้นอยู่ครับ
สี่บวกเยอะเนาะ ลูกแรกตั้งหากมันดื้อเลยเนี่ยเอาตัวมานี่
มันเรื่อยๆลูกก็ให้ลูกกินนม เอามาผมมาหลายคมใหญ่ก็มีพุ่น
หลาย ความใหญ่ก็มีเอาผู้ใดสนใจโทรมา
คมใหญ่ 76,000พุ่นลูกแม่
ความใหญ่ 76,000ลูกแม่เดี๋ยว
แม่มันเสื่องบักอันนี้บักนี้ยังก่อน
ผสมหยัง
นั่นน่ะบักท้องแดง
อ๋อท้องแดงนี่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 
แต่เดี๋ยวพ่อยางไปเบิ่ง
นี่ลูกมันนี่
นั่นไทยนั่นแหละลูกกับแม่
นี่ลูกก็แม่ลูกแดงจริงแต่ว่า
แม่มาแล้ว
แม่ผสมแล้วผสมท้องแดงไว้นี่60,000เท่าไหร่ก็นี่60,000เท่าไหร่
76
76 76
60,000อะไรมาสร้าง
อย่าไปซื้อ67เด้อเราขาย76
พอดีแม่ลูกกับแม่เห็นว่ากินนมนวลอยู่พุ่น
เนาะ นี่
ลูก68
ลูก68เอาเบอร์นี่นี่เบอร์นี่นี่
เอาเราบอก
เอาแล้ว
แล้วเราไม่บ่เนี่ย
แล้วดิเบอร์
084
084 961 8419พอให้จันพันล้าน
961 8419 ติดต่อครับจันเจ้าครับครับผม
จันพันล้าน
ติดต่อร่องได้ครับ
เดี๋ยวต่อร่องแล้วนี่พุ่นตัวงามใหญ่ๆพี่น้องราคาคุยกันไปเลยเนาะพอจันเนาะ
ราคาคุยกัน หางจูพื้นเห็นบ่พุ่น
หางโจพุ่นโอ้หางก็งามพุ่น
นมกะซีตำหนิบ่มี
นมกับนี่นมกับซีตำนี้ว่ามีรับประกอบประกันโท
ทกถอนประกัน2 ล้านปี
2 ล้านปีโอ้
ให้แต่ลูกแม่
นี่
คันตัวผู้ยังไม่ได้มันดื้อคันตัวผู้เอาตัวแม่โลด
นั่น นั่นเนาะ
ตัวผู้แม่เซิงหมูตัว
ครับผมแน่ตัวผู้มันเอาเสื่องมัวตัวแม่มันถึงเสื่องอ่ะ
ตัวแม่มันถึงเซิงมันกับมีแห้งเอาแต่เงิน
เอานี่อีกตัวนึงเปิดร้านเลยครับนี่ แม่นเบิดเลยวะ อันนี้ร้านนี่นี่ อันนี้ใครนี่
ออกไปต้อง
ใครนี่แม่
ของ 27,500
อันนี้27,500แม่สาวน้อยเนาะนี่เนาะโตงามนี่หน้าเราโอ้งัวสายหูเนาะนี่เนาะผสมนี่นะลูกกระทบมันบ่นี่ บุญหูผสมนี่พุ่นหน้าตาเขาก็ประมาณนี้แหละแม่นี่เด้อบ่นี่
แม่นี่ก็27,500
อันนี้27,500แม่นี่เด้
แม่นี่บ่แม่นครับแม่นี่แม่ม่านนี่
เนาะ แม่มาลำไหน
แม่ม่าน37,000
37,000ต่อรองผสมยังไว้นี่
ผสมอเมริกา779
อเมริกา779เนาะ
ได้6 เดือนแล้วครับ
สูง 104ได้6 เดือนมันท้องมันย่อนแล้วเนาะท้องมันย่อนแล้วพุ่นมันสิก่อนปีใหม่นี่ตัวนี้เนาะแม่นบ่ ปี
ก่อนปีใหม่
เลย
ห้วยรอสงกรานต์มาเด้อ
สงกรานต์แม่นเลยปีใหม่เนาะอยู่เลยปีใหม่วันต่อไป นี่20,000กว่าอันนี้เอาเบอร์นะครับเบอร์นี้
084
084
08 084879
879
9321
9321 0848799321 โอเคเอาโทษเจ๊กโทษถามพอให้เพิ่นเด้อจะตรวจกระทรวงฟรีบอกว่ากันไปพี่น้อง
ครับ
วัวหลายทางพ่อจันนี่ครับ พุ่นเพิ่นสิขายของ
มันหลูบเลยดองมันหลูบแล้ว
นี่ดองอีกตั้งหาก
มันหลูบเลยเดี๋ยวเนี่ย
บรรยากาศซื้อขายงัวก็คึกคืนพี่น้องงัวก็หลาย บรรยากาศการซื้อการขายก็ ม่วนบ้านต่อไป เปิดหลายไปเลยพ่อแม่นี่ใหญ่ๆนี่
ขายแล้ว
ขายเรียบร้อยแล้วเปิดตัวใหญ่เรียบร้อยแล้วอีพอมีเงินแล้วนี่เนาะ ปุ่นตัวใหญ่ดีอยู่ขายนี่ เราขายเรียบร้อยแล้วต้น ท่อนแล้วนะ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกหลายไปไหนแม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้59,000ครับผม
นี่59,000นี่ต่อรองไปเนาะ59,000งามๆลูกเคฟ31พร้อมนี่ลูกก็ใหญ่แล้วผสมไปทองมันก็ยังใหญ่แล้วลูก
ลูก KF31 ในท้องผสมโตไว้ครับผม
อ๋อผสมคมโตไปเนาะนี่ลูกตัวเมียเด้อนี่ลูกตัวเมีย ตัวนี้งามพุ่น ลูกตัวเมีย สูงแปรทอแม่แล้วเนาะสูง104แม่มันสูง104 บวกอยู่เนาะ
แม่สูง 140ครับผม
140
40บวก
40บวกอยู่เนาะ140บวกอยู่ ตัวใหญ่งาม รถก็จะแกลนเขาเนาะ หลายมันไหนก่อน
59,000ครับ
59,000เอาเบอร์นะ
093
093
1983
1983
224ครับ
224เอาโทรเข้ามาเด้อง้อเล่าง้ออยู่บ้านตะยโสเนาะ
ครับผมกุชุ่มยโสเฮานี่แหละครับ
เอา กุชุ่มยโสเอาโทรเช็คโทรถามเด้อ นะแม่หนึ่งเนาะบรรยากาศซื้อขายงัว อีกแม่หนึ่งเนาะนี่เนาะ นี่ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียสูง104บวกเยอะไปน้อง สูง144แก่หาล้วนอยู่ประมาณ ได้เลยรถเอาเลยลูกหลายปานนี้นี่ ได้ลูกแค่ตัวละนี่
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วค่ะ
เนาะลูกตัวหนึ่งอะเนาะ
นี่ตัวที่สองค่ะในท้อง
ตัวที่สองนี่ลูกตัวนี้เนาะตัวสองผสมแล้วผสมยังไว้เนี่ย
ท้องแล้วค่ะ
ผสมยังไว้
CY160 ค่ะ
41160เนาะ
แม่น
นี่ทดจอบ นี่พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวกับตัวใหญ่อยู่พี่น้องสูง140บวกเยอะเนาะสีแก่หารอ่อน150บ่ นั่นลูกมันลูกเราไปลูกผู้ใดตัวนั้น
ตัวนั้นลูกตัวนั้นค่ะ
อ๋อลูกตัวนั้นอ๋อตัวนี้ตัวเดียว
แม่นค่ะท้องตัวนี้ท้อง
ท้องบ่แม่นลูกมันเด้อบ่หันท้อง
30,000
30,000เท่าไหร่
37,000
37,000ต่อรองไปเลยนี่เอาบรรยากาศเอาเบอร์แน่นี่เบอร์แน่
063
063 189
189 6992ค่ะ
6992เอาโทรเข้ามาเด้อนี่งัวตัวนี้ผสมแล้ว ตัวใหญ่
ท้องแล้วประกันท้องค่ะ
ประกันทองอีกต่างหากเนาะประกันขาทกขาถอนเนาะไม่ห้อยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ประกันขาทกขาถอนตัวใหญ่สูง105บวกอ่ะ นี่แต่งัวตามนี้หรอกพี่น้องเอา บรรยากาศซื้อขายงัว ตามนี้หรอกพี่น้อง การซื้อการขาย บรรยากาศซื้อขายงัว ได้มาตัวมันนี่ ขายไป อ๋อเรียบร้อยแล้วโอ้เราได้ขายแล้วเด้อนี่ง้อมาแต่เสรภูมิก็เรียบร้อยไปแล้ว นี่ก็งัวนี่ครับ บรรยากาศซื้อขายงัว งัวก็หลาย ตะเว้นก็เริ่ม ฮ้อนเริ่มแดดเริ่มแก่แล้วพี่น้อง นี่เอาของพอไอ้ไพบุญ นี่งัวพอไพบุญมือนี่ก็ยังเอาโต นี่
ได้ตอกไว้เดี๋ยวค่อยมาบอกไอ้เด้อ
หลายไปไหนของพอไพบุญ ฮะของพอไพบุญนี่หลายไปไหน
ขายแล้วครับเพิ่นขายแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้พอไพบุญมีเงินแล้วหลายปล่อยเพิ่นหลายไปไหนนั่น ฮะปล่อยเพิ่นหลายไปไหน
20,000 กว่าเหรอครับ
โอ้นี่20,000กว่าโอ้นี่เรียบร้อยเด้อของพอไพบุญ พอไพบุญขายก็ไปหาไม่บ่ได้พอไพบุญ หาขายแล้วก็หาอีกกันตัว นี่หาบ่ทันได้อ่ะพอไพบุญเราขายแล้วอ๋อรถพะนะอ๋อรถก็เดินทางเนาะเอาพี่น้องเอาไป โอ้รถคันบักใหญ่พี่น้องวนรถคันบักใหญ่รถมาเข็นงัว ของพ่อจ้อย บ้านผำ แม่ลูกว่ะ นี่บ่ลูกมันน่ะ อ๋อลูกอยู่พุ่น ของพ่อจ้อย
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนี่ลูกเนาะนี่เนาะหลายมาได้แม่ลูกอ่ะ
27,000
27,000นี่ 27,000แล้วลูกจักตัวแล้ว
ตัวเดียว
ลูกตัวเดียวเนาะสูง145 45 46บวก 27,000พะนะนี่ อันนี้เลยแม่ลูกคู่นี่ดิ
30,000คมนี่
30,000
แม่นลูกมันจะเกิด
ลูกหัวก็เกิด ตัวนี้ก็ยังสิ30,000ลูกคือตัวนี้น้อยก็กันอยู่
เนื้อหนังมันดีกว่ากัน
ที่เนี่ยหนังดีกว่ากันเนี่ยหนังมันแตกต่างตัวนั้นลูกก็
ลักษณะ
ตัวนั้นลูกตัวผู้ตัวเมียนี่ตัวนี้
ตัวผู้มัด
ลูกตัวผู้ทั้งคู่เนาะ นี่20,000กว่าแต่ตัวนี้30,000เท่าไหร่กันนี่
30,000ซื้อตัวนี้
30,000ถ้วนกับ20,000ถ้วนเนาะ27,000เนาะเกินกันอยู่3,000อยู่
27,000
ต่อไปห้าเพิ่นอยากได้ เอาราคานี่เป็นตัวนี้ก็สิได้ตัวนี้ <laughs> ได้อยู่กันเว้าจ้อยๆเว้าได้แล้วเนาะเอา
ได้ อันนี้พูดซื้อ
กันนี้บ่ซื้อแล้วลูกตัวแม่นี่
ตัวแรกนั่น
ลูกแรกตั้งหากแล้วนี่โอ้เขาก็
มันเขามัน นี่ก็ลูกแรกแล้วว่าเขากล้วยเขาบ่กล้วย
บ่ทันมีรันเนี่ยนี่ลูกแรกวะนะ เขามันยาวซื้อเนาะเขากล้วยเขาบ่กล้วยเอาเบอร์โทรพอจ้อยเนี่ย
098
098
139
139
3098
3098เอาโทรเข้ามาเด้อพอจ้อยบ้านผำเมืองสวง ร้อยเอ็ดเอาโทรเก็บโทรถามของพอจ้อยเพิ่นเด้อเอามันพอจ้อย การซื้อการขายงัว เอาคือยัง
มาหรอกคันเนี้ยจะให้มาวะ
นะ
เห็นลูกพ่อตัน มันมาอยู่บ่
มา
อยู่พ่อตันอยู่ทางไหน
อยู่ที่บนอยู่ทาง
หมองเก่า
ต้นโพ
นี่แม่น้อยในท้องพี่น้อง เปิดร้านไปเลยครับตัวนี้แม่นี่
มันมีลูกมันอยู่
ฮะ
ลูกมันบ่ทันมา
อ๋อแม่ลูกเนาะเปิดร้านไปเลยแม่ลูกนี่
แม่ลูกเปิด55ครับ
55,000พี่น้องนี่
พูด
55,000สีบักตาลนี่บ่ลูกอ่ะ
พูด
อ๋อพูดโอ้เลี้ยงไกลเลี้ยงไหนไกลบ่ล่ะ โอ้ลูกอยู่ไกลพี่น้องเดี๋ยวก็มาพี่น้องนี่55,000ลูกตัวเมียนบ่ครับ
แม่นครับ
เราไปลูกผู้ใดหัวลูกมัน
ลูก31
ลูกสามนี่วะ นี่วะยางมานี่วะ
ครับพร้อมยางมา
โอ้งามตัวแล้วเนาะโอ้นี่งามลูกเรางามอยู่พี่น้อง ลูกกำลังยางมาลูกงามดีอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลแม่เนาะเราลูกจักตัวละครับ
มันได้ลูกสองครับลูกตัวที่สอง
ฮะ ลูกสองเนาะลูกตัวที่สองหุ่นเอาไปจูงล้อแม่มันไปไปจูงล้อลูกมันมาเนี่ยหุ่น ลูกมันสิไปน้ำมูเพิ่นน่ะหลงกันเด้ <laughs> ลูกตัวงามดีอยู่พี่น้อง ลูกตัวงามดีอยู่ <laughs> นั่น นั่นนั่น
ช่วยให้คือให้ลูก
ให้ลูกงามเนาะให้เราให้ลูกงามเลยน้องนี่ลูกเมียลูก31ลูก31เราก็งามอยู่พี่น้องนี่ ลูก31ย่างดี ลูก31ลูก31นี่ให้ลูกงามดีพี่น้องตัวนี้ แล้วลูกเล็กตัวละครับนี่ ลูกสองนี่เนาะลูกสองนี่เนาะเท่าไดก็ หาเต็มต่อร่องไปหาอ๋อหาต่อร่องไปเอาเบอร์นะเบอร์นะ098 561 3465เอาโทรเข้ามาเด้อนี่ง่วงเล่าพี่น้องลูก31ลูกสอง
ลูกเก่งลูกเก่ง
ลูกเก่ง
ลูก5 เดือนครับลูก 3
ลูก 5 เดือนพร้อม
ไปรอดมี
ใบหลอดมีครบ สูงประมาณ 100แม่น
โอ้สีมาสร้างให้ลูกเก่งเด้
สูงประมาณ104แก่หารอ่อนนี่พี่น้องนี่ลูกกับแปะทอแม่เลยลูกกับใกล้ท่อแม่แล้วนี่ ลูก31อ่ะโทษเจ๊ก็ถามพลอยเพิ่นเด้อจะจอดกระทรวงพี่บอกว่ากันไปพี่น้อง เดี๋ยวมาบ่มื้อนี้
นี่ละแม่สาวนี่
แม่สาวหลายวันไหนแม่สาวนี่
สาวเก้าอยากได้
29นั่นเขาเจ้าดีต้อนั่น เอา20,000ได้บ่โอ้ <laughs> ต่อ9,000 <laughs> เอารถเพียงล่ะ <laughs> เงินเหียถงกัน9,000 <laughs> ถือว่าเงินเหียถงไอ้ตัว9,000นะ <laughs> ก็ต่อ29,000ผมต่อ9,000ไปนะ ต่อ20,000เสียไป9,000เอาเบอร์เนี่ยมีเบอร์ป่ะ
81
081
470
470
1944
1944นี่งัวแม่สาวเนาะนี่ผู้ใดสนใจโทรมาเด้องัวยโสเฮานี่เนาะจะจอดตรงที่ว่ากันไปพี่น้องอ่ะ บรรยากาศซื้อขายงัว ผู้เพิ่นเอารถเนี่ยนี่เพิ่นเอารถงัวเข้าเลยพี่น้องเอาเข้าแล้วเพิ่นก็เอาออกไปจอดข้างนอก คือว่าข้างในมันเต็มแล้วต้องไปจอดข้างนอกข้างในมันเต็มหมดแล้ว เอางัวไปลงแล้วก็เอาไปจอดข้างนอกนะ บรรยากาศซื้อขายงัว ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อบรรยากาศซื้อขายงัวยโสก็ตามนี้เราพี่น้อง การซื้อการขายงัวก็ต่อรองกันไปพี่น้อง งัวตัวใดคันมึงทางโทรศัพท์บ่คักก็มาสนามเด้อ วันเสาร์ก็ร้อยเอ็ดวันอังคารก็อยู่ยโส ก็อยู่ใกล้ๆหม่องใดก็ไป วันพฤหัสกับบ้านดอกไม้สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด ก็มีประจำทุกวันพฤหัส แต่ว่าตลาดบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าก็พอไปพอมา ผู้ใดสนใจกับตลาดไหนใกล้ๆก็ไปวันศุกร์ก็เป็นสมป้อยไปอย่างนั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากไปตลาดหม่องใดก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหันกะ วัน พุธบ่ ตัวเช็คตัวถามได้ตลาดงัวเอา สวัสดีครับ